ก็สวัสดีครับสวัสดีคลิปนี้มันก็มีความรู้เล็กน้อยๆเอามาฝากกันสำหรับ มือใหม่หัดรื้อทั้งหลาย เกี่ยวกับเรื่องของลูกสูบ จุดเล็กๆนิดเดียว นิดเดียวจริงๆอยู่บนหัวลูกสูบอ่ะก็คือลูกศร ถ้าเกิดว่า ใครที่รื้อมานานแล้วก็จะพอรู้ว่า ลูกศรอ่ะมันต้องชี้ลงทางไอเสีย แต่บางคนก็ยังไม่รู้ว่าความหมายของมันว่าความหมายของมันคืออะไร หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าอ๋อ ชี้ลงไอเสียคือว่ามึงจุดระเบิดเสร็จแล้วมึงต้องออกทางนี้นะไม่ใช่นะครับ ผมจะมาบอกให้ฟัง ลูกส่วนใหญ่ทุกลูกอ่ะ ทุกรุ่นจะ2จังหวะ4จังหวะไอก็จะมีลูกศรชี้ลงไอเสียหมดหรือว่าจะมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างไม่ลูกศรก็เป็นตัว IN แต่ถ้าเกิดว่า มันมีปัญหาอย่างนี้อ่ะ หนึ่งคือมองไม่เห็น สองคือเป็นลูกอย่างนี้ ปาดหัวหลบวาล์วมาอะไรเงี้ย ปาดหัวปาดเกลี้ยงไปแล้วลูกศรหายไปหมดแล้วเนี่ย แต่ก็ยังดูได้อยู่คือ เขาจะหลบไอเสียเล็กกว่าไอดีแต่ถ้าไปเจอ ไอ้ร้านที่มันขี้เกียจเปลี่ยนดอกเงี้ย มันก็เอา ดอกไอดีหลบไอเสียไปด้วยเลยคราวนี้ไอดีไอเสียเท่ากันเลย แยกไม่ออกเลย แล้วพอไปเจอกับมือใหม่หัดรื้อทั้งหลายกูก็ไม่สนใจแล้วกูก็ประกอบเข้าไปเลย หรือว่าไปซื้อชุด เสื้อฝามือสองมาประกอบเองเงี้ย ประกอบไปเสียงแม่งดังขี่แล้วพังมีปัญหาก็ไปโทษเขาว่าของเขามาไม่ดี ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าก่อนจะโทษของเขาไม่ดีโทษตัวเองก่อนดีฝ่าที่ยังมีความรู้ไม่มากพอ ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ผมแค่บอกให้ฟัง ต้องบอกเจ็บๆอย่างนี้แล้วถึงจะได้จำกัน ผมจะมาทำให้ดูว่าไอ้ลูกศรมันมีไว้ทำไมทำไมมันถึงต้องชี้ลงไอเสีย เดี๋ยวคุณดูอะไรนี่นะ พอดีผมวันนี้ผมกำลังนั่งคำนวณ CC ของโฟนิกกับ6จาก5อยู่แล้วก็ไล่เขียนรายการอะไร ว่าใช้อะไรบ้างพอดีหันไปเห็นลูกสูบผมก็เลยจับมาวัดให้ดูบ้านๆเลยวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย ดูนะครับ นี่นะส่วนที่ผมจะวัดตรงนี้นะหลังสลักกับกระโปรงลูกนะ อันนี้คือฝั่งไอเสียนะ อยู่ที่ 36.50 นี่ฝั่งไอเสียนะดูผมวัดฝั่งไอดี นี่ฝั่งไอดีนะ นี่ มันก็คลาดเคลื่อนหน่อยเพราะว่าเวลาบิดกระโปรงลูกเนี้ยตัวเลขมันจะเคลื่อนนิดหน่อยแต่คือแน่เห็นแน่ๆว่าตัวเลขข้างหน้ามันหายไปมิลนึง รู้เหตุผลยังใครพอเดาออกบ้างบางคนอาจจะรู้แล้วล่ะอาจจะเคยเห็นคนทำให้ดูมาแล้ว แต่ผมบอกไปเลยครับคุณรู้แล้วก็เรื่องของคุณผมมาทำให้คนที่ไม่ดูรู้ ไม่ชอบก็กดออกไปต้องเจ็บๆแรงๆเงี้ยแหละ ผมจะบอกให้นะครับว่า กระโปรงลูกสองฝั่งเนี่ยสลักมันไม่อยู่ตรงกลางนะครับ อย่างตัวเลขที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยตอนแรกเท่าไหร่วะ36ป่ะ อยู่ประมาณ30ฝ่าเนี่ย3นี่35ตัวเลขหลังไม่ต้องไปสนใจมันส่วนตัวเลขมิลพอ นี่36เห็นไหม นี่36นี่35เห็นไหมครับ ถ้าเกิดสลักมันอยู่ตรงกลางเป๊ะตัวเลขสองฝั่งวัดกระโปรงกับวัดขอบสลักเนี่ยสองฝั่งตัวเลขต้องเท่ากันแต่อันนี้ตัวเลขไม่เท่ากัน สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม นี่ หามันแป๊บนึง นี่ อันนี้ผมวาดแบบว่าอันนี้คือนี่ครับอันนี้คือแนวกลางเลยนะ วิ่งกลางเลยนี่องศาหน้าระนาบเขาเหวี่ยงอันนี้องศาที่ว่ายิงขึ้นตรงขึ้นไปเลยนี่ถึงกลางลูกสูบเลยแต่อันนี้ผมจะเยื้องให้เขาเหวี่ยงเห็นชัดๆหน่อย ถ้าเกิดมองอันนี้จะไม่ค่อยลงอันนี้มองอันนี้ก็ได้นี่ สาเหตุที่เขาต้องทำสลักไม่ให้อยู่กลางลูกเพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเกิดว่าสลักมาอยู่กลางลูกการสูบมันก็จะอยู่ตรงกลางตรงพอดีเป๊ะเลย แล้วถามหน่อยว่าเวลาจุดระเบิดแล้วเนี่ยลูกสูบมันจะลงยังไง ลูกมันก็ทิ่มก้านตัวเองใช่ไหมเขาเลยจำเป็นจะต้องเยื้องขึ้นไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้ ตัวก้านเนี่ย มันมีองศาเฉียง เพื่อจะให้ลูกสูบอะสามารถเคลื่อนตัวลงมาง่ายแล้วก็บิดเขาเหวี่ยงให้หมุนได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใส่ลูกสูบสลับด้านกันเอาไอดีไปไว้ไอเสียไอเสียไปไว้ไอดีนะ กลายเป็นว่าจากที่มันจะอยู่บนจะให้ลูกสูบลงง่ายๆกลายเป็นอยู่ตรงนี้ จุดระเบิดไปเผลอลูกสูบมีหมุนกลับ มันก็จะมีเสียงนิดๆหน่อยๆก็คือเสียงกอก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 เพราะว่าอะไรอะ จากที่ว่าเขาออกแบบมาให้มันเคลื่อนตัวลงง่ายๆกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเขาเหวี่ยงมาทิ่มอยู่ข้างนี้แทน นี่เขาเหวี่ยงมาทิ่มท่านี้แทน เวลาจุดระเบิดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเหมือนจะสวนกลับอ่ะนึกพอจะนึกภาพออกไหม เนี่ยที่เขาต้องเฉียงข้อเหวี่ยงขึ้นไปมิลไอ้เสียงเฉียงสลักจากลูกสูบเนี่ยขึ้นไปมิลหนึ่งเพื่อจะให้ก้านสูบมันเฉียง เพื่อจะให้ข้อเหวี่ยงมันหมุนได้สะดวก ใครเคยหมุนลูกสูบไอ้การสลักข้อเหวี่ยงไอ้ก้านที่อยู่ในแข้งเล่นเห็นไหมมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ว่าเวลาหมุนไปเร็วๆๆๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะค้ำมือเราอะปึ๊กอย่างเงี้ยไม่เชื่อเราไปหมุนเล่นกันได้ข้อเหวี่ยงที่อยู่ในแข้งอะหมุนปึ๊บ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 จะมีจังหวะหนึ่งที่ค้ำมือกระแทกมือเราปึ้ง เนี่ยแหละครับ แต่นั่นมันเกิดจากเหตุที่ว่ามือเราไม่สมดุลมือเราไม่สมมาตรนะมันมีเหตุแต่ลูกสูบเนี่ยเขาออกแบบมาอย่างนี้เพื่อให้ลงอย่างนี้ มันก็จะมีถ้าเกิดว่าใส่อย่างนี้ปุ๊บมันจะมีปัญหานะครับมันจะสวนทางกันมันจะดันกันเอง นั้นไหนจะมีเรื่องแหวนสูบอีก บางทีขยันไปซื้อของมือสองมาขยันถอดลูกแหวนออกมาล้าง แต่ตัวเลขอะแหวนใช้มานานตัวเลขที่มันอยู่บนแหวนอะเวลาประกอบลูกใหม่ๆอะเขาจะมีตัวเลขให้ดูใช่ไหม ว่าต้องแหงนตัวเลขขึ้นทั้งหมด แต่ไอ้ลูกเก่าๆตัวเลขมันหายหมดแล้วดูไงอ๋อไม่เป็นไรลูกแหวนมันก็เหมือนกันบนล่างมันจะไม่เหมือนกันนะครับแหวนอัดตัวบนมันจะเหมือนแอ่งกระทะ แหวนอัดตัวล่างปีกมันจะเฉียงลงเพื่อจะกวาดน้ำมัน นะครับ เกิดว่าเราพลิกปุ๊บนะ จากแหวนตัวบนที่ว่ามันจะรับกำลังอัดเนี่ยเวลากำลังอัดมันลงไปเนี่ยที่เป็นแอ่งกระทะเนี่ย มันจะสวิงลงมาหน่อยหนึ่งปึ๊บแล้วตรงเนี้ยมันจะเกิด จากที่มันอยู่ท่านี้ใช่ไหมมันจะโดนกำลังอัดลงมาข้างแหวนเนี่ยมันจะลงมาท่านี้แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่แหวนกลับข้างกันปุ๊บ เวลามันโดนกำลังอัดปุ๊บคราวนี้มันไม่อะไรตัวนี้มันจะงุ้มเข้าหาตัว แล้วตรงเหลี่ยมฝั่งเนี้ยที่มันกลับไปอยู่ด้านบนอ่ะมันจะขูดกระบอกสูบคราวนี้มันจะกินกระบอกสูบแหละ ทำให้รถหลวมเร็วแล้วกวาดน้ำมันก็ไม่อยู่ด้วยถ้าเกิดใส่แหวนมั่วตัวบางทีสลับอันบนไว้อันล่างอันล่างไว้อันบนอย่างเงี้ยแล้วก็สลับกลับข้างพลิกกันไปพลิกกันมามั่วตัวหมด นี่ผมให้ถึงสองทริคเลยนะแถมให้อีกทริคนึง บางคนก็คิดว่า แหวนใส่แม่งไงแต่ใส่ให้ง่ายที่สุดอ่ะก็คือว่า จับมาถึงปุ๊บเอาลูกสูบมาอย่างเงี้ย หันแม่งขึ้นบนให้หมดเลย นี่บางคนจะทำงี้เลยนี่ หันแม่งขึ้นบนให้หมดงี้เลยเพื่ออะไรครับ เวลาตอนบีบไงบีบง่ายไงเรายัดเข้าไปที่เสื้อสูบได้เลย แต่คุณรู้ไหมครับว่า ลูกสูบแบบเขาต้องเรียงปากแหวน มันมีองศาของมันว่าแหวนแต่ละตัวต้องอยู่ตรงไหน อยู่องศาไหนมุมไหน เนี่ยแหละครับลูกสูบลูกเล็กๆจะเล็กหรือใหญ่ไม่รู้แต่มันสร้างปัญหาที่ใหญ่โตได้ถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้ก็คลิปนี้ผมก็จะจบไปแค่นี้พอเดี๋ยวมันเวลามันจะยาวยืดเยื้อ ผมบอกเลยนะครับว่าผมปกติอะ Facebook เนี่ยผมจะโพสต์ขายของอย่างเดียว น้อยครั้งที่ผมจะโพสต์ เพอเจอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดวันไหนคุณเห็นโพสต์ผมอยู่ในกลุ่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณดูได้เลยครับความรู้ทั้งนั้น และปกตินี่ผมจะไม่ค่อยโพสต์ในกลุ่มด้วย เรื่องส่วนตัวที่ผมยิ่งไม่โพสต์อะไรเลย ผมจะโพสต์ขายอะไรอย่างเดียว มีจะโพสต์ส่วนมากก็จะโพสต์รูปภาพนิดหน่อยภาพความภาคภูมิใจอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อัปเกรดว่าตอนนี้รถที่ทำไปถึงไหนแล้วเงี้ยส่วนมากก็กับขายอะไร แต่จะมาโพสต์ว่าตอนนี้กูอยู่ที่ไหนกูทำอะไรอยู่คือว่า ต้องประกาศให้โลกรู้ตลอดเวลานะไม่ใช่ผม แต่ยิ่งในกลุ่มนี้ผมจะไม่ค่อยไปโพสอะไรมั่วตัวเลย ส่วนมากจะเป็นขายอะไรอย่างเดียว ถ้าเกิดใครเห็นโพสต์ผมก็กดเข้าดูได้เลยครับ ไม่มีเรื่องไร้สาระแน่นอน ความรู้เน้นๆบอกไว้เลย จุ๊บๆ